คาบิบาร่ากับขนมปังปิ้ง คาบิบาร่าเป็นสัตว์ที่ใจดีมาก เข้ากับทุกคนได้ดีเลยทีเดียว ซึ่งต่างจากขนมปังปิ้งที่ไม่มีใครต้องการเลย พวกเขาทั้งสองต่างกันมากเลย เขาสามารถที่จะเป็นเพื่อนกันได้ไหมนะ ตุ๊บ โอ๊ย เจ็บจังเลย อุ๊ย เท้าใครกัน เยอะแยะไปหมดเลย ต้องรีบหลบให้ไวแล้วล่ะ อ้าว เจ้าขนมปังปิ้ง ตัวมอมแมมไปหมดแล้ว ข้าคิดว่าจะได้กินของอร่อยอร่อยแล้วเชียว ข้าก็อร่อยนะ ท่านก็กินข้าได้เลย เพราะข้าก็เป็นอาหารของพวกท่านอยู่แล้ว ไม่กินหรอก เจ้าสกปรกมอมแมม และก็ดำด้วย ข้ากินเจ้าไม่ลงหรอก โธ่ ก็ข้าถูกปิ้งมาแล้วนี่นา ข้าก็ย่อมเป็นสีเช่นนี้อยู่แล้ว ฮ่าฮ่าฮ่า ขอบใจนะ แต่ข้าไม่ละ ข้าไปหาอย่างอื่นกินข้างหน้าเอาดีกว่า ขนมปังปิ้ง ตัวดำ และเพิ่งตกจากพื้น เลยทำให้ดูสกปรกเพิ่มขึ้นไปอีก ไปทางไหนใครๆก็รังเกียจ จนกระทั่งเขาไปเจอกับเต่าผู้เฒ่า อ้าว เจ้าขนมปังปิ้ง เจ้าไปไหนมาล่ะ ทำไมเนื้อตัวเจ้าถึงมอมแมมเช่นนี้ สวัสดีค่ะท่านผู้เฒ่าเต่า ข้าถูกปิ้งจนตัวออกเป็นสีน้ำตาลเข้ม และข้าก็ตกลงพื้น พื้นก็สกปรก เนื้อตัวข้าก็เลยสกปรกเช่นนี้ค่ะ แล้วเจ้ามาคนเดียวหรือ ไม่มีเพื่อนมาด้วยหรือ ไม่มีใครเขาอยากคบกับข้าหรอกจ้า พวกเขารังเกียจข้ากันหมดเลย โอ้ แล้วเจ้าอยากมีเพื่อนไหมล่ะ อยากมีสิจ้า ท่านผู้เฒ่าเต่า แต่ว่าคงไม่มีใครอยากคบกับข้าหรอก มีสิ โน่นไง คาบิบาร่า เขาเป็นคนที่ใจดีมากเลยนะ คอยช่วยเหลือผู้อื่น และพร้อมที่จะเป็นเพื่อนกับทุกๆคน เจ้าลองเข้าไปทักทายเขาดูสิ จริงนะคะ จริงสิ ข้าจะโกหกเจ้าทำไมล่ะ ขอบคุณค่ะ ท่านผู้เฒ่าเต่า ขอบคุณมากๆนะคะ ข้าจะแวะเข้าไปทักทายเขาจ้า ขนมปังปิ้ง ผู้ที่ต้องการมีเพื่อน ต้องการให้คนอื่นยอมรับในตัวของเขา ก็ไม่ลังเลที่จะเข้าไปทักทายกับคาบิบาร่า สวัสดีค่ะ คุณคือคาปิบาร่าหรือเปล่าคะ ใช่จ้า เราคือคาปิบาร่า แล้วเจ้ามาจากไหน ข้าไม่เคยเห็นเจ้าเลย ข้าคือขนมปังปิ้งจ้า ข้าถูกปิ้งเพื่อเป็นอาหาร แต่ข้าดันตกลงพื้นเสียก่อน เนื้อตัวข้าก็เลยมอมแมม เลยไม่มีใครต้องการและคบข้าเลย โถเอ้ย เนื้อตัวมอมแมม เราก็ทำให้สะอาดได้นี่นา เจ้าช่วยข้าได้หรอ ข้าช่วยเจ้าได้ แต่ที่เจ้าถูกปิ้ง ข้าช่วยเจ้าไม่ได้นะ แต่เนื้อตัวเจ้ามอมแมม ข้าช่วยเจ้าได้ จริงนะ จริงสิ เจ้าตามข้ามา โน่นไง เจ้าเห็นอ่างน้ำนั่นไหม เจ้ากล้าที่จะลงไปแช่ไหม เออ คือข้าไม่กล้า ถ้าข้าโดนน้ำแล้ว ตัวข้าต้องย่อยสลายแน่เลย เจ้าก็อย่าแช่นานเกินไปสิ ถ้าเจ้าแช่นานเกินไป ตัวเจ้าก็จะย่อยสลาย เออ คือ ข้าก็ยังไม่กล้าอยู่ดีนั่นแหละ เอาแบบนี้ไหม เดี๋ยวข้าช่วยเจ้าจับเวลา และช่วยเจ้าขัดถูตรงที่สกปรกออก เจ้าว่าไงล่ะ โอเคไหม ได้ แต่เจ้าต้องอย่าทิ้งข้านะ ข้าไม่กล้าอยู่คนเดียว ข้าไม่ทิ้งเจ้าหรอก แล้วขนมปังปิ้งก็ลงไปแช่น้ำ ขัดขัดถูถูสิ่งที่สกปรกออกจากตัว แล้วก็รีบออกจากน้ำเพื่อไปนอนตากแดดให้เนื้อตัวแห้งดังเดิม อ้าว เสร็จแล้วจ้า เจ้ารีบออกมาแล้วก็รีบไปนอนตากแดดให้เนื้อตัวของเจ้าแห้งนะ โอ๊ย ทำไมตัวข้าหนักจังเลย <laughs> เจ้ากำลังบวมน้ำไง อ้าว รีบๆเร็ว ขนมปังปิ้งนอนตากแดดอยู่นาน กลัวตัวของเขาจะแห้ง พอเนื้อตัวของเขาแห้งแล้ว เขาก็ดูดีขึ้นมาก แต่ความไหม้จากการโดนปิ้งก็ยังอยู่ ว้าว เจ้าดูดีขึ้นมามากเลยทีเดียวนะ ขนมปังปิ้ง ขอบใจเจ้ามากนะ ข้ารู้สึกสะอาดขึ้นเยอะเลย ต่อไปจะไม่มีใครรังเกียจเจ้าแล้วนะ ขนมปังปิ้ง จ้า ขอบใจมากนะ คาปิบาร่าผู้ใจดี จ้า แล้วเจ้าจะเดินทางไปไหนต่อล่ะ ข้ายังไม่รู้เลย ข้าไม่มีที่ไปหรอก ถ้าเจ้าไม่มีที่ไปก็อยู่กับข้าที่นี่ได้นะ ข้าไม่มีเพื่อนอยู่ด้วยเลย มีแต่เพื่อนเที่ยวไปเที่ยวมา จริงเหรอ เจ้าให้ข้าอยู่ด้วยจริงๆนะ จริงสิ ที่ผ่านมาขนมปังปิ้งไม่เคยเจอเพื่อนที่ใจดีแบบคาบิบาร่าเลย เขาจึงยินดีอย่างยิ่งที่มีเพื่อนแบบคาบิบาร่า และเขาพร้อมที่จะอยู่ที่นี่กับคาบิบาร่า สวัสดีตอนเช้าจ้า คาบิบาร่า สวัสดีจ้า พี่ลิง ไปเที่ยวไหนมาคะ ข้าจะไปเก็บกล้วยสักหน่อย แต่ก่อนไปข้าก็ได้แวะมาคุยกับเจ้าเสือก่อน ดีเลยจ้า ข้ามีเพื่อนใหม่แนะนำให้รู้จักค่ะ อ้าวเหรอ ไหนไหน ไหนเพื่อนใหม่เจ้า ขนมปังปิ้ง ออกมาเถอะจ้า ไม่ต้องกลัวหรอกนะ พี่ลิงเขาใจดีจ้า สวัสดีค่ะพี่ลิง โอ้ เจ้าคือตัวอะไรข้าไม่เคยเห็นเจ้าเลย ขนมปังปิ้งเขามาจากดินแดนที่เกิดมาต้องเป็นอาหารจ้าพี่ลิง โอ้ น่าสงสารนะ ดีแล้วล่ะ มาอยู่เป็นเพื่อนพวกเราที่นี่ ไม่มีใครรังแกเจ้าได้หรอก ยิ่งถ้าเจ้าอยู่กับคาบิบาร่าแล้วนะ ไม่ต้องกลัว เพราะเขาใจดี จ้า พี่ลิง ถ้าวันไหนเหงาเหงานะ ก็แวะไปคุยกับข้าได้ บ้านข้าอยู่หลังโน้นน่ะ ขอบคุณค่ะ อ้อ นั่นก็เจ้าผู้เฒ่าเต่านะ เจ้าก็แวะไปคุยกับเขาได้นะ จ้า ข้าได้แวะไปทักทายท่านผู้เฒ่าเต่ามาแล้วค่ะ อ้อเหรอ เอาเถอะ อยู่กับคาบิบาร่าที่นี่ไม่เหงาหรอก เพื่อนเขาเยอะ ไม่เชื่อเจ้าก็คอยดูละกัน ข้าไปก่อนละ คาบิบาร่าในทุกๆวัน เขาจะทำงานอยู่ในบ้านของเขา ทำขนมขายบ้าง แจกบ้าง ปลูกพืชผักสวนครัวบ้าง และทุกๆวันเขาก็จะมีเพื่อนบ้านสัตว์ตัวน้อยตัวใหญ่ แวะมาเที่ยว มาทักทาย และเอาของมาฝากอยู่เสมอ จนขนมปังปิ้งเริ่มคุ้นเคยและรู้จักทุกๆคน สวัสดีคาบิบาร่า ข้าเอาเมล็ดแตงโมมาฝากเจ้า อ้าว พี่นก มาพอดีเลย ข้ามีข้าวโอ๊ตแบ่งให้ ขอบใจจ้า แล้วไปได้เมล็ดแตงโมมาจากไหนหรือคะ ข้าบินเที่ยวเล่นไปหลายที่ ข้าก็จำไม่ได้หรอก แต่พอเห็นก็นึกถึงเจ้าก็เลยเก็บมาฝากนะ นี่ค่ะ ข้าวโอ๊ตวางตรงนี้นะคะพี่คาปิบาร่า เอ๊ะ นั่นเจ้า ทำไมข้าคุ้นคุ้นหน้าเจ้านะ เออค่ะ ขนมปังปิ้งเป็นเพื่อนใหม่ของข้าเองจ้าพี่นก อ๋อ เจ้าขนมปังปิ้ง ข้านึกออกแล้ว เจ้าขนมปังมอมแมมและสกปรกคนนั้นนี่นา ใช่จ้า ข้าเอง แต่เจ้าดูดีขึ้นเยอะเลยนะ ดูแล้วน่ากินขึ้นมาเลยทันที <laughs> ฮ่าฮ่า ข้าล้อเล่นนะ อ้าว รู้จักกันด้วยเหรอ รู้จักตอนที่ขนมปังปิ้งเขายังตัวมอมแมมและสกปรกอยู่น่ะ อ๋อจ้า แต่ตอนนี้ขนมปังปิ้งเขาไม่มอมแมมและสกปรกแล้วนะ นั่นแหละ ตอนแรกข้าก็จำไม่ได้ ไงล่ะ ตอนนี้ดูดีขึ้นเยอะเลย ฮ่าฮ่าฮ่า ไงล่ะ ขนมปังปิ้ง หาคำชมจากพี่นกยากมากเลยนะ ขอบคุณค่ะพี่นก ที่ไม่รังเกียจข้า โธ่ ข้าจะรังเกียจเจ้าทำไม เอางี้ เจ้ากับข้ามาเป็นเพื่อนกันดีกว่านะ วันไหนถ้าข้าไปเที่ยวไกลๆ ข้าจะพาเจ้าไปด้วย ขอบคุณค่ะ งั้นข้ากลับก่อนนะ ขนมปังปิ้งคาบิบาร่าด้วย จ้า อย่าลืมเอาข้าวโอ๊ตไปด้วยนะคะพี่นก ขอบใจจ้า ขนมปังปิ้งตั้งแต่มาอยู่กับคาบิบาร่า เขาก็เริ่มมีเพื่อนหลายคน บางคนที่เคยรังเกียจเขาก็กลับมาเป็นเพื่อนเขา เขาจึงได้กล่าวขอบคุณกับคาบิบาร่า พี่คาบิบาร่า ข้าขอบคุณท่านมากเลยนะคะ ที่ให้ข้าเป็นเพื่อนและคอยช่วยเหลือข้ามาตลอด ไม่เป็นไรหรอกจ้า เจ้ามีความสุข ข้าก็ดีใจด้วยนะ อุ๊ย กินอะไรอ่ะพี่ ว้าย ถั่วอบของฉัน อุ๊ย ไม่เลย หนูมัวแต่ชวนพี่คุย ขอโทษนะคะ ฮ่าฮ่า ไม่เป็นไรเลยจ้า ไม่แล้วเราก็อบใหม่ได้ มามา มาช่วยกันอบเลย โอ้โห ทำไมพี่อบเยอะจังเลยคะ ข้าทำเผื่อทุกคนที่เขามาแวะเที่ยวหาข้า และก็ส่วนที่เหลือ ก็ทำไว้สำหรับเราสองคนไงจ๊ะ จ้า แล้วเขาทั้งสองคนก็ได้ช่วยกันอบถั่ว แล้วแบ่งใส่ขวดโหลเก็บไว้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า มิตรภาพที่ดีไม่จำเป็นต้องมีฐานะที่ดี เหมือนขนมปังปิ้งผู้สกปรกไม่มีใครต้องการ และคาปิบาร่าผู้ซึ่งเป็นที่รักของทุกๆคน และเขาทั้งสองคนก็สามารถเป็นเพื่อน และเป็นมิตรภาพที่ดีต่อกันได้ จบแล้วจ้า